เทือกเขาภูพาน พื้นที่ภูเขาที่กว้างใหญ่ไพศาล ครอบคลุมพื้นที่ ห้า จังหวัด คือจังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ อุดรธานี และมุกดาหาร มีการค้นพบร่องรอยการตั้งที่อยู่อาศัยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เช่นโครงกระดูกมนุษย์ เครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือสำริด และภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์มีอายุ ห้าพัน ถึง สี่พัน ปีกระจายอยู่โดยรอบ วันนี้จะพาทุกท่านร่วมลงพื้นที่สำรวจภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่นักโบราณคดีสันนิษฐานว่ามีอายุ สี่พัน ถึง สองพัน ปี ชาวบ้านในพื้นที่เรียกจุดที่พบภาพเขียนสีนี้ว่าถ้ำเลือด เนื่องจากพบภาพเขียนสีมีลักษณะเป็นสีแดง เหมือนสีที่ใช้เลือดเขียน ภาพเขียนสีถ้ำเลือด อยู่ในเขตรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติภูผายน บนภูเขาที่เรียกชื่อว่าภูผาด่างครับ ตั้งอยู่ณบ้านห้วยหีบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครชาวบ้านเชื่อว่าภูเขาแห่งนี้เป็นที่สถิตของผีเจ้าป่า ทุกคนที่มาหาของป่าต้องให้ความเคารพ จากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดที่พบภาพเขียนสี มีระยะทาง สาม กิโลเมตร เราต้องเดินไต่ระดับขึ้นไปตามแนวสันเขา เราเดินทางมาได้ประมาณ สอง กิโล เราได้พบกับก้อนหินประหลาด ซึ่งชาวบ้านห้วยหินเรียกก้อนหินนี้ว่า หินจระเข้ ถือเป็นภาพที่สวยงามแปลกตาที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ได้อย่างลงตัวครับ เราใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็มาถึงถ้ำเลือด จุดที่พบภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ จุดภาพเขียนสีถ้ำเลือด เป็นเพิงผาหินทราย ที่เกิดจากหินขนาดใหญ่สองก้อนซ้อนทับกัน ภายใต้เพิงถ้ำพบภาพเขียนสีแดงกระจายอยู่ในพื้นที่สี่เมตรนักโบราณคดีแบ่งภาพออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเป็นภาพเสมือนจริง มีภาพสัตว์มีเขาและมีสี่ขา ซึ่งสันนิษฐานว่าคือภาพของแพะภูเขาครับ นอกจากนี้ยังมีภาพลักษณะคล้ายคนอยู่หลายภาพ ภาพกลุ่มที่สอง เป็นภาพที่แสดงคตินิยม เป็นลวดลายเลขาคณิตครับไอ้ตรงตรงนี้เขาบอกว่ายังไงพี่แทน เขาบอกว่าคืออย่างตัวนี้รูปตัวนี้ตัวนี้บทที่เขาบอกว่าเป็นแพะแพะภูเขาบอกอืมแล้วภาพอื่นล่ะครับ นอกจากแพะ มีภาพอย่างบ่ เป็นปลานะ
ครับ
เป็นปลาตัวนี้เป็นปลา
ปลาตัวนี้ปลาเหมือนปลา
ตัวนี้เป็นแพะครับ ลักษณะมีเขา และก็ตัวยาวๆมีสี่ขา ซึ่งจุดนี้ครับอยู่ที่บ้าน ห้วยหีบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร จุดนี้ชาวบ้านบอกว่าเป็น กลุ่มภาพเขียนผาเลือด ซึ่งก็มีภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ อายุ สามพันห้าร้อยถึงสี่พัน ปี ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตครับว่าไม่ไกลจากผาขามจุดที่เราเห็นภาพเขียนสีลายแทง จุดที่เป็นภาพเขียนสีที่เราต้องนอนดูครับ ก็ไม่ไกลกันมากประมาณสองกิโลเนาะพี่แทนเนาะครับผม โอเค
ไอ้การขีดขูดตามผนัง ที่ที่อยู่บนภูผานี่หรือการวาดเนี่ยตรงนั้นคือพื้นที่พิธีกรรม
อืม อืม
ของผีขวัญ
ครับ
ของผีขวัญหรือหรือหรือผีโบราณโบราณของเขาเนี่ย
อืม
แล้วเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่เขาจะขึ้นไปประกอบพิธี
อืม
เพื่อไหว้ผีขวัญเขา
อืม
แล้วเขาก็ลงมาอยู่ข้างล่างเขาลงมาอยู่ที่ราบลุ่มน้ำบ้างอย่างเงี้ยครับ
ที่อยู่ต่างหากที่ทำกินต่างหาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
โดยรวมภาพเขียนสีถ้ำเลือด สื่อถึงการประกอบพิธีกรรมบางประการ ที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ลุยผ่านเลน ร่วมเรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจในปัจจุบันไปพร้อมกันครับ